สร้างบ้านงบประหยัดด้วยตัวคนเดียวค่ะทุกคน เดี๋ยวมาเบิ่งกันนะคะ ว่ามันสิเป็นจั่งใดเนาะจ้า ก็เคยเห็นตั้งแต่เขาเจ้าไปถ่ายคลิปอยู่นำป่านำเขาเนาะจ้า แล้วก็สร้างบ้านไม้ไผ่ขึ้นมา มาจ้า มื้อนี้เฮาสิมาเฮ็ดให้เบิ่งนะคะ ว่ามันสิสามารถเฮ็ดได้บ่ ปุ๋ยก็จะแบกไม้มาตั้งแต่พู้นละจ้า เถียงนาของคุณตาเนาะจ้า ตอนนี้เสาของเฮาก็ได้ครบสี่ต้นแล้ว ความสูงของเสาจากพื้นดินเนาะจ้า ปุ๋ยก็จะวัดให้มันได้ความสูงที่ 170 เซนนะคะ เฉพาะเสาสองต้นที่อยู่ด้านบนเท่านั้นเด้อจ้า ปุ๋ยบ่อยากเฮ็ดสูงแฮงเนาะจ้า เพราะว่าเวลาที่มุงหลังคานะคะ ค่อนข้างที่จะมุงยากเนาะจ้า กับอีกอย่างหนึ่งเนาะจ้า เวลาที่ฝนสาดมาแต่ละเทื่อจั่งซี้นะคะทุกคน เดี๋ยวเถียงนาน้อยของเฮามันสิเปียกเบิด เถียงนาน้อยของปุ๋ยเนาะจ้า ก็ตั้งใจว่าจะเฮ็ดให้มันเป็นบ้านไม้หลังน้อยๆเนาะค่ะทุกคน เว้าง่ายๆว่าจะเฮ็ดเป็นห้องห้องหนึ่งเลยเนาะจ้า อาจจะมีแบบว่าเอาที่นงที่นอนมาไว้นำ ก็บ่ทันฮู้คือกันนะคะ ว่าเฮ็ดออกมาเสร็จแล้วเรียบร้อยมันสิเป็นแนวใดเนาะจ้า ก็ค่อยๆเฮ็ดไปนำเรื่อยๆ ตอนนี้เนาะจ้า ปุ๋ยมีความคิดว่าปุ๋ยอยากจะใส่เป็นหลังคามุงไผ่หญ้าคือเก่าค่ะ เพราะว่าหลังคามุงไผ่หญ้านี่มันเย็นคักขนาดเลยนะคะทุกคน ถ้าหากว่าเฮามุงไผ่หญ้าเนาะจ้า มันก็จะเข้ากับบรรยากาศทุ่งไฮ่ทุ่งนาเนาะค่ะ เข้ากับความเป็นธรรมชาติ ก่อนที่ปุ๋ยจะเอาเสาลงหลุมเนาะจ้า ปุ๋ยก็จะใส่ถุงขยะนะคะ ที่มีความหนาแน่เนาะจ้า เอามาห่อเสาไว้แบบนี้นะคะ เพื่อป้องกันปลวกเนาะค่ะทุกคน ก่อนที่ปุ๋ยจะฝังเสาลงไปเนาะจ้า ปุ๋ยก็ได้เทผงโพลีดานใส่ลงไปนำนะคะ เพื่อป้องกันปลวกเพิ่นมาเฮ็ดฮังอยู่หม่องนี้เนาะจ้า ปุ๋ยก็บ่ฮู้คือกันนะคะ ว่าจะสามารถป้องกันได้บ่เนาะค่ะ แต่ว่าเฮาก็พยายามเฮ็ดทุกวิถีทางเนาะค่ะทุกคน คันแม่นเป็นไปได้ก็อยากจะเอาปูนเนาะจ้า มาเทกอดเสาไว้พุ้นละ พอฝังเสาลงไปแล้วเนาะจ้า ก็ถมดินนะคะ แล้วก็เอาด้ามเสียมเนาะจ้า ทุบๆให้มันแน่นๆนะคะ มื้อนี้ก็คือเก่าจ้า บรรยากาศดีแฮงค่ะขนาดนะคะ ทุกคน บ่แดดเลยค่ะ แล้วหม่องนี้ก็คือแบบว่าลมพัดเย็นส่วยๆเลยล่ะค่ะทุกคนค่ะ พัดตลอดมื้อเลย แต่ว่าถึงสิลมเย็นจั่งใด แต่ปุ๋ยก็ฮ้อนคือเก่าค่ะ ถ้าหากว่าเฮ็ดเวียกอยู่ตลอดเวลาแบบนี้เนาะค่ะ เหงื่อนี่ก็จักมาตั้งแต่ไส เสาของปุ๋ยใส่เป็นไม้ไผ่เนาะค่ะ ส่วนโตคานของเขานะคะ ปุ๋ยสิใส่เป็นไม้ยูคา ถ้าหากว่าเฮาใส่ไม้ไผ่นำกันทั้งเบิดเนาะจ้า ปุ๋ยว่ามันค่อนข้างที่จะบ่แข็งแรงนะคะ อีกอย่างหนึ่งค่ะ ไม้ไผ่ตอกใส่ไม้ไผ่นี่ก็คือแบบว่ามันหลุดง่ายแฮง ปุ๋ยก็เลยจะใส่เป็นไม้เนื้อแข็งเนาะจ้า ใส่สลับกัน ปุ๋ยก็จะเอาไม้มาบากให้มันเป็นประมาณนี้เนาะจ้า เพื่อที่จะให้เขาพอดีกันกับลำไม้ไผ่นะคะ ก่อนที่ปุ๋ยจะตอกตะปูฝั่งทางนั้นเนาะจ้า ปุ๋ยก็จะมาเอาเถาวัลย์นะคะ มัดไม้ฝั่งทางนี้ไว้ซะก่อนเนาะจ้า ก็คือจะเบิ่งระดับนำนะคะ ว่าเขาตรงกันบ่จั่งซี้เนาะจ้า งานสร้างงานไม้แบบนี้เนาะจ้า เวลาที่ได้เฮ็ดอิหยังแบบนี้ ปุ๋ยมีความรู้สึกว่ามันตื่นเต้นดีนะคะ อยากรู้ว่าหลังจากที่เฮ็ดแล้วเนาะจ้า มันสิออกมาเป็นอย่างที่เฮาตั้งใจไว้บ่ เดี๋ยวสิพามาเบิ่งวิธีการตอกตะปูแบบง่ายๆค่ะ ตะปูที่ปุ๋ยจะใส่ตอกก็จะใส่เป็นตะปูสี่เด้อค่ะ ซึ่งมันจะมีดอกค่อนข้างใหญ่เนาะค่ะ เวลาตอกก็สิตอกยากแหน่จักหน่อย ปุ๋ยก็จะเอาตะปูเนาะจ้า มาจุ่มกับน้ำมันเครื่องซะก่อนนะคะ บัดทีนี้เฮาก็สามารถตอกเข้าไปได้แบบง่ายๆเลยค่ะ วิวด้านหลังของเถียงนาเฮาก็จะเป็นสระน้ำแบบนี้เลยค่ะ สถานที่หม่องนี้บ่เหมาะสำหรับให้เด็กน้อยมานะคะทุกคน บักหล้าเฮาก็เลยอยู่เถียงนากับคุณยายพุ้น ปุ๋ยก็ว่าปุ๋ยจะเฮ็ดรั้วกั้นไว้ด้านหลังอยู่เด้อจ้า เพราะว่าสระน้ำค่อนข้างชันนะคะ พอเวลาน้ำขึ้นเต็มสระนะเนาะจ้า เป็นตาย้านคักนะคะ น้ำลึกมากๆเลย เวลาที่ปุ๋ยเฮ็ดแบบนี้ปุ๋ยบ่ได้มีความรู้สึกว่าเมื่อยเท่าใดเลยนะคะ มีความรู้สึกว่ามันม่วนค่ะ ปุ๋ยก็เฮ็ดไปเรื่อยๆเนาะจ้า ก็ได้ออกความคิดนำนะคะ มันต้องเฮ็ดจั่งซั้น มันต้องเฮ็ดจั่งซี้ มันจั่งสิถูก อิหยังประมาณนี้ ปุ๋ยก็จะบ่ได้ใช้ตลับเมตรวัดแบบเป๊ะๆขนาดนั้นเด้อค่ะทุกคน เนื่องจากว่าไม้พวกนี้เนาะจ้า เขาก็จะมีความโค้งความโงนะคะทุกคน เฮาก็เฮ็ดไปตามอันนี้ละ ความโค้งของเขา เฮ็ดไปเฮ็ดมาก็เริ่มฮ้อนแล้วจ้า บัดทีนี้นะคะ เฮาก็เลยต้องถอดเสื้อตัวนอกออก เนื่องจากว่ากางเกงตัวนี้เป็นกางเกงเอวต่ำค่ะทุกคน ปุ๋ยต้องขออภัยนำนะคะ ตอนที่ปุ๋ยถ่ายคลิป ปุ๋ยก็บ่ได้เบิ่งความเรียบร้อยของเจ้าของเนาะค่ะ บัดพอมาเบิ่งคลิปอีกเทื่อหนึ่ง เอ้า ขอบกางเกงในแลบซะแล้วบัดทีนี้ ปุ๋ยก็คงจะต้องขออนุญาตลงคือเก่านะคะทุกคน เพราะว่าปุ๋ยแนมแล้วว่ามันก็บ่ได้โป๊บ่ได้อิหยัง ทนเบิ่งไปซะก่อนเด้อค่ะ ถ้าหากว่าปุ๋ยเฮ็ดเถียงนาหลังนี้เสร็จแล้วเนาะจ้า ก็คงจะแบบว่าเป็นอิหยังที่บรรยากาศดีมากๆเลยนะคะ ในความคิดที่ปุ๋ยคิดไว้ในหัวเนาะค่ะพี่น้อง บ่มีแบบนะคะ แบบมันอยู่ในหัว ตอนแรกเนาะจ้า ปุ๋ยก็ว่าปุ๋ยจะเฮ็ดเป็นแบบว่าหลังคาทรงโมเดิร์นเนาะค่ะ แต่คิดไปคิดมานะคะ บ่น่าจะสวยค่ะ ก็เลยว่าจะเอาเป็นทรงจั่วคือเก่า บ่ฮู้คือกันนะคะ ว่าเถียงนาหลังนี้สิแล้วตอนใดค่ะ ตอนนี้เนาะจ้า ปุ๋ยก็รอเงินเข้าบัญชีนะคะทุกคน เงินเดือนจากพ่อใหญ่มากนั่นล่ะเนาะจ้า ถ้าหากว่าเงินเข้าแล้วนะคะ ปุ๋ยก็ว่าปุ๋ยจะสั่งไม้พื้นเนาะจ้า ให้เขาเอามาส่งนะคะ จะเป็นไม้อัดเนาะจ้าพี่น้อง ในระหว่างที่รอเงินเข้าเนาะค่ะ ปุ๋ยก็คงจะต้องไปตระเวนหาเบิ่งนะคะ ว่าแถวบ้านปุ๋ยมีไพหญ้าขายบ่ ในใจก็อยากจะใช้เป็นไพหญ้ามุงเนาะจ้า เพราะว่ามันจะเฮ็ดให้อุณหภูมิในเถียงนาน้อยเฮานี่เย็นขึ้นเลยนะคะทุกคน แต่ว่าถ้าหากว่าหาบ่ได้อีหลีเนาะจ้า ก็อาจจะต้องใช้เป็นสังกะสีหรือไม่ก็เมทัลชีทเนาะค่ะ มีปลาลูกคอกอยู่หมู่หนึ่งค่ะทุกคน ปลาลูกคอกนั่นก็คือลูกของปลาช่อนนั่นเองนะคะ น่าจะเพิ่งจะคลอดมื้อนี้ล่ะค่ะ เพราะว่ามื้อวานปุ๋ยก็บ่เห็นนะคะ แค่ได้เห็นบรรยากาศรอบๆเถียงนาน้อยเฮาแค่นี้ก็มีความสุขแล้วล่ะค่ะทุกคน แบบว่าบรรยากาศมันดีนะคะ เวลาเฮ็ดนู่นเฮ็ดนี่เนาะค่ะ ก็เฮ็ดให้เฮารู้สึกสำบายใจไปนำ เดี๋ยวปุ๋ยก็จะฝังเสาเตี้ยๆเนาะจ้า เอาไว้หม่องกลางนะคะ เพื่อเสริมความแข็งแรงเนาะค่ะทุกคน ปุ๋ยก็จะใส่คานเข้าไปอีกตัวหนึ่งเนาะค่ะหม่องกลาง คนอื่นๆแถวบ้านปุ๋ยก็สิแนมว่าปุ๋ยเป็นบ้าอยู่เด้เนาะจ้า เฮ็ดอีหยัง เฮ็ดพอกระเทินส่ำนี้ เพิ่นก็สิว่าละ คนเฮามักบ่คือกันเนาะจ้า ถามว่าเฮือนหลังใหญ่ๆอยากมีบ่ ก็อยากมีอยู่ แต่ว่าเถียงน้อยหลังน้อยๆจั่งซี้ปุ๋ยก็อยากมีคือกัน อันนี้ก็จะเอาไว้พักผ่อนเนาะจ้า เอาไว้นั่งตัดคลิปพากย์เสียงเงียบๆคนเดียวจั่งซี้นะค่ะทุกคน ตัดคลิปพากย์เสียงแล้วก็นอนเท่านั้นตั๊วเนาะจ้า บรรยากาศก็ดีปานนี้ ถ้าหากว่าเฮ็ดแล้วเรียบร้อยเนาะจ้า ปุ๋ยก็อยากจะตกแต่งให้มันเป็นแบบว่าคล้ายๆสไตล์รีสอร์ทอิหยังประมาณนี้เนาะค่ะ คล้ายๆโฮมสเตย์ไปจั่งซั้นนะ อยากได้ฟีลประมาณว่าได้ไปเที่ยวทุกมื้อเนาะจ้า เที่ยวทุ่งนานี่ล่ะ เวลาที่เฮามีอิหยังที่แบบว่าเฮาอยากได้ เฮามักเนาะจ้า เนื่องจากว่าปุ๋ยเป็นคนมักอิหยังประมาณนี้นะคะ มันก็สิเฮ็ดให้เฮาอยากจะมานา อยากจะมาใช้ชีวิตอยู่แบบนี้ทุกมื้อทุกมื้อ เพราะว่ามันเป็นความสุขของเฮา เว้าไปแล้วก็อยากเฮ็ดให้มันแล้วไวๆคือกันนะคะ เถียงนานี่ แต่ว่าก็คือว่านั่นล่ะจ้า ยังรออยู่นะคะ รอเงินเนาะจ้า มีผู้ใดเบิ่งคลิปของปุ๋ยแล้วคิดเห็นที่เจ้าของเป็นเด็กน้อยบ่จ้า นอนอยู่ท่งไฮ่ท่งนานะคะ สมัยแต่กี้บ่มีฮอดโทรทัศน์เบิ่งเนาะจ้า แต่ว่าตอนนั้นนะคะ ก็มีความรู้สึกว่าก็ม่วนไปอีกแบบหนึ่งเด้เนาะค่ะ สมัยที่เป็นเด็กน้อยเนาะจ้า ก็เคยคิดอยากจะเฮ็ดเถียงน้อยเป็นของเจ้าของนะคะ ก็ได้หาไม้เนาะจ้า ไปขุดหลุมฝังเสาอยู่ในคันแทพู้นนะคะทุกคน เสาน้อยๆ สี่ต้นนะคะ แล้วก็หาแนวมามุง หลังคาก็จะเป็นใบไม้เนาะจ้า พอเฮ็ดเสร็จแล้วเรียบร้อยก็เล่นบักเงินน้อยจ้า บาดทีนี้ นั่นก็เป็นความฝันในวัยเด็กของเฮาเนาะจ้า ตอนนี้เฮาก็จะมาสานฝันของเฮานะคะ ให้มันเสร็จเรียบร้อย สร้างบ้านหลังน้อยๆ เนาะจ้า เอาไว้ถ้าพักผ่อนนะคะ กินกาแฟยามเช้าเบิ่งพระอาทิตย์ขึ้น แค่คิดเล่นๆ ส่ำนี้ก็มีความสุขแล้วแหมจ้า แดดก็ออกแน่อยู่เนาะจ้าทุกคน พอตั้งแต่อุ่นๆ นี่ล่ะ บ่ต้องแปลกใจดอกเด้อจ้าว่าเป็นหยังปุ๋ยเวลาที่ใส่กางเกงขาสั้น แขนกับขาเป็นหยังจั่งขาวบ่ส่ำกันเนาะจ้า ก็เนื่องจากว่าขานี่เนาะจ้า ปุ๋ยใส่กางเกงขายาวตลอด ใส่ทุกมื้อเนาะจ้า ส่วนแขนนี่นะคะ ทุกคนก็อย่างที่เห็นเลยนะคะ ถ้าเวลาเฮ็ดเวียกแล้วรู้สึกแบบร้อนๆ อากาศอ้าวๆ เนาะจ้า หนหวยก็จะถอดเสื้อแขนยาวออก แขนกับหน้านี่เนาะจ้า ก็สิดำนะคะทุกคน เพราะว่าถืกแดดดูคัก เสากลางนี่ก็จะสั้นเด้อจ้า เพราะว่าบ่อยากให้มันมีเสาแทรกขึ้นมาหม่องกลางนะคะทุกคน ก็จะใส่เป็นเสาค้ำไม้ไว้แบบนี้เนาะจ้า เดี๋ยวก็จะหาไม้มาตียึดกับอีกสองเสาไว้นะคะ เพื่อที่จะเพิ่มความแข็งแรงเนาะค่ะ พอเฮ็ดหม่องนี้เสร็จแล้วเรียบร้อยเนาะจ้า ก็พักยกจ้า บัดทีนี้มาหาตัดไม้ไผ่ ก็จะใส่เป็นไม้ไผ่น้อยที่อยู่ข้างๆ กันเนาะจ้า หาเลือกเอาลำที่แข็งๆ แก่ๆ แหน่จักหน่อย คุณตาเพิ่นได้บอกไว้เนาะจ้าว่าลำใดที่มันอ่อนมันจะอยู่ด้านนอกนะคะ ลำที่เกิดก่อนจะอยู่ด้านใน แล้วสีของลำไม้ไผ่เนาะจ้า ก็จะมีความแบบว่าออกเขียวๆ แต่ว่าโทนน้ำตาลเนาะค่ะ โอ้ย บอกบ่ถืกคือกัน เฮาก็จะตัดมาประมาณจักสี่ลำเนาะจ้า ซะก่อน ไม้ไผ่น้อยแบบนี้ตัดง่ายเนาะจ้า บ่คือมื้อนั้นนะคะ มื้อนั้นเฮาตัดไม้ไผ่กิมซุงเนาะจ้าพี่น้อง ซ้ำสิตัดขาด ตัดขาดแล้วก็เอาลงบ่ได้บาดทีนี้ อันนี้นี่บ่จ้า มีเลื่อยตัดแบบนี้นะคะ โอ้ย ง่ายแฮงค่ะ ก็จะตัดไว้ทั้งสี่ลำเนาะจ้า จั่งมาดึงลงเทื่อเดียวนะคะ เดี๋ยวมื้อใดว่างๆ เนาะจ้า เฮาจะเอาเครื่องตัดหญ้ามาตัดหญ้าคาหม่องนี้ออกนะคะทุกคน เพราะว่าเริ่มยาวอีกแล้ว บรรยากาศฝั่งด้านข้างเถียงนาเฮานะคะ ทุกคนก็ดีบ่แพ้กันเลยค่ะ คุณยายปลูกแตงไทยไว้นะคะ ลาวย่างมาตั้งแต่ไปสามเขาเนาะจ้า เพิ่นก็เลยแวะมาเบิ่งนะคะ ว่าเฮาเฮ็ดไปถึงไสแล้ว คุณยายก็ได้เก็บแตงไทยเนาะจ้า เอาไปตำส้มกินยามเที่ยง อยู่นี่ก็จะบรรยากาศดีเนาะจ้า แล้วก็ห่างไกลผู้คนแหน่จักหน่อยนะคะ ล้อมรอบไปด้วยทุ่งนาเนาะจ้า แล้วก็จะมีสระน้ำแบบนี้นะคะ เอาไว้แบบว่าพักผ่อนเนาะค่ะ สำบายหูสำบายตาสำบายใจพร้อม อยู่นี่ก็จะบ่มีทางรถแล่นเข้ามาได้เนาะจ้า ถ้าจะมาก็คือต้องย่างมานำคันแทนานะคะ ผู้ใดมาหาปุ๋ยมาหาบ่พ้อเนาะจ้า พี้ละเด้อจ้า อยู่หลังเถียงนาหลังนั้นนะคะ ก็ย่างมานำคันแทเลย ตั้งใจว่าบริเวณระเบียงเนาะจ้า หม่องที่ไม้มันยื่นออกไปนั่นนะคะ ปุ๋ยจะใส่เป็นไม้ไผ่ค่ะ เป็นลำๆ แบบนี้เลยนะคะ วางเรียงกันไปค่ะ แล้วก็จะใส่ตะปูตอก ส่วนด้านในหม่องที่ปุ๋ยยืนอยู่เนาะจ้า เมื่อกี้นี่นะคะ ปุ๋ยก็จะใส่เป็นไม้อัดเนาะค่ะ จึงเป็นไม้พื้นนั่นล่ะนะคะ เอามาปู มันก็จะได้สะอาดสะอ้านขึ้นเนาะค่ะ เวลาที่เฮาเอาที่หลับที่นอนนะคะ เอามาใส่ค่ะ มันก็จะเป็นตาอยู่ ปุ๋ยเว้ามาแบบนี้แล้วนะคะ ปุ๋ยจะเฮ็ดผนังนำนะคะทุกคน ที่ปุ๋ยแนมๆ ไว้เนาะจ้า ปุ๋ยก็อาจจะใช้เป็นยิปซัมนะคะ มาตีเป็นผนังเนาะค่ะ เพื่อที่จะให้มันมีความเรียบนะคะ เสมอกันเนาะจ้า บัดทีนี้ค่ะ ก็อาจจะใช้เป็นเสื่อลำแพนแปะเข้าไปด้านในนะคะ แล้วก็ด้านนอกก็จะใช้เป็นไม้ไผ่เนาะจ้า เฮ็ดให้เป็นลวดลาย ก็ถึงเวลานั้นเดี๋ยวจั่งมาเบิ่งกันอีกเทื่อหนึ่งค่ะ ว่าปุ๋ยสิเฮ็ดออกมาแบบใดนะคะ แต่ว่าตอนนี้ค่ะ ได้ประมาณนี้แหละนะคะ ทุกคน ลองเฮ็ดเป็นแบบว่าไกด์ไลน์ให้เจ้าของเบิ่งเนาะจ้า ค่อยๆ เฮ็ดแล้วก็ค่อยๆ ออกแบบไปนำเรื่อยๆ ได้แต่จินตนาการไว้ค่ะว่าเฮ็ดออกมาแล้วมันต้องสวย เฮ็ดออกมาแล้วมันต้องสวยมากแท้ๆ ให้กำลังใจเจ้าของนำเนาะจ้า ก็ตั้งใจว่าจะเฮ็ดไว้เผื่อเนาะจ้า บัดเทื่อมีคนมาเล่นนำนะคะ อยากจะมานอนค้างจั่งซี้เนาะจ้า ถ้าผู้ใดมาหากล้านอนเนาะจ้า เฮาก็อนุญาตให้นอนนะคะ ทุกคน บ่เป็นหยังเลย สำหรับคลิปนี้ปุ๋ยก็ขอลาไปก่อนเด้อจ้า จั่งใดก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดคอมเมนต์ เป็นกำลังใจให้ปุ๋ยในการเฮ็ดคลิปต่อไปนำนะคะ สวัสดีค่ะ